ครอบครัวตันจรารักษ์สายเปย์จัดงานวันเกิดให้คุณพ่อคุณแม่สุดอบอุ่น งานนี้ทำเอาแฟนๆเห็นแล้วชื่นใจไปตามๆ เพราะว่าได้เห็นโมเมนต์พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นบ้านที่ดูแล้วอบอุ่นเป็นที่สุด แค่คนภายนอกมองมาก็สัมผัสได้เลยว่า ครอบครัวนี้เขาน่ารักกันทั้งครอบครัวจริงๆ แต่ที่ทำเอาหลุดโฟกัสจากงานวันเกิดอลังการ เห็นทีก็คงจะเป็นของขวัญวันเกิดนี่แหละค่ะ โดยที่บัวสโรชาน้องสาวของบีมกวี ที่ได้มีการเปิดเผยคลิปที่ลูกๆรวมตัวจัดงานวันเกิดให้กับคุณพ่อคุณแม่แท็กทีมบีมโบ๊ทเบียร์บัวพร้อมหน้าแบบครบแก๊งสี่พี่น้องครอบครัวตันจรารักษ์ได้มีการมอบของขวัญเป็นเงินปึกใหญ่ต่างหูเพชรสวยหรูและพวงมาลัยสุดอลังการให้กับคุณพ่อคุณแม่ ที่เห็นแล้วต้องบอกเลยว่าบ้านนี้เขารักพ่อแม่มากเลยจริงๆนะคะ แต่ที่ไม่คาดคิดก็คือ คุณพ่อคุณแม่นั้นก็ยังได้มอบสร้อยพระเส้นโตให้กับลูกๆแต่ละคน เพื่อเป็นของขวัญสิริมงคลอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ครอบครัวที่ดูแล้วรู้สึกยิ้มตามจริงๆ บ้านนี้เขารักกันเหนียวแน่น แถมยังสายเปย์กันหนักมากอีกต่างหาก และที่ลูกๆบ้านของตันจรารักษ์เขาเหนียวแน่นได้ขนาดนี้ ก็ต้องขอยกเครดิตให้กับคุณแม่เกตนิพาตันจรารักษ์ที่เลี้ยงลูกให้เติบโตมามีคุณภาพทุกคน และพอด้วยทัศนคติวิธีการเลี้ยงลูกทั้ง4คนที่ต้องยอมรับว่าสามารถเลี้ยงลูกจนได้ดีกันทุกคน แม้ว่าจะต่างขั้วต่างสไตล์ แต่ก็รักกันดีตีกันทุกวัน โดยที่แม่เกตนิพาก็คือหัวใจสำคัญของครอบครัวที่เลี้ยงลูกทั้ง4คน เรียกได้ว่าคุณแม่เกตนิพาเป็นคุณแม่สาย support ยืนหนึ่ง เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของลูกๆ เห็นได้จากทัศนคติอะไรหลายอย่าง อย่างเช่นสุดท้ายแล้วในบั้นปลายชีวิตความสุขที่แท้จริงของคนเป็นพ่อแม่ คือการที่มีชีวิตอยู่ได้เห็นความสุขของลูกผ่านครอบครัวเขาด้วยตาเราเอง ความสุขในทุกช่วงวัยของชีวิตเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่ก็สามารถทำได้ด้วยเคล็ดลับง่ายๆ แบบนี้ก็คือการให้นิยามความสุขใหม่ทุกครั้งตามทุกช่วงวัยชีวิตที่ได้เปลี่ยนไป ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมครอบครัวของบ้านตันจรารักษ์เขาอบอุ่นมากขนาดนี้ คุณพ่อคุณแม่คงมีความสุขเป็นที่สุดที่ลูกๆรักกัน และก็ดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี รวมถึงยังส่งต่อให้ลูกๆ สร้างครอบครัวที่น่ารักไม่แพ้กัน ด้านพี่ชายคนโตอย่างบีมกวี ที่ตอนนี้สร้างครอบครัว มีทั้งลูกชายฝาแฝดคนพี่อย่างน้องทีและน้องพี รวมไปถึงลูกสาวแฝดสุดน่ารักอย่างน้องไอวาและน้องอัญญาที่ขึ้นแท่นเป็นซุปตาฟันน้ำนมเข้ามาครองใจโซเชียล
เธอยังไม่หยุดเป็นความน่ารักของใคร
ด้านน้องสาวคนเล็กอย่างบัวสโรชาก็น่าอิจฉาไม่เบา แต่งงานกับสามีนักธุรกิจตั้มพิพัฒน์ที่หลายคนเห็นแล้วอิจฉาเลย ที่มีสามีทั้งแสนดีแล้วก็ขี้เล่น เพราะว่ามักจะมีโมเมนต์หยอกล้อกับภรรยาแบบน่าเอ็นดูตลอด รวมไปถึงยังมีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องวาตะและน้องวายุ ซึ่งก็กลายมาเป็นขวัญใจพี่ๆแฟนคลับไม่แพ้ให้กับครอบครัวของพี่ชายเลย ส่วนพี่ๆทั้งสองอย่างเบียร์และโบ๊ทแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ออกสื่อ แต่ก็มักจะมีโมเมนต์ครอบครัวออกมาให้ได้เห็นอยู่บ้าง นี่สินะถึงเรียกว่าพื้นฐานที่ดี พ่อแม่อบอุ่นเป็นแบบนี้นี่เอง จากรุ่นสู่รุ่น ครอบครัวก็น่ารักธรรมชาติ อบอุ่นพี่น้องหน้าตาดีกันทั้งบ้าน ส่วนลูกส่วนหลานก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูไม่แพ้กัน